นี่คือ
นี่คือ
การต่อสู้ของฉัน
การต่อสู้ของฉัน
การต่อสู้เฉพาะของฉันคนเดียว
ขอมากูด้วย
ฉันอย่างแอเรียลต้องไม่แพ้ ฉันมีเรื่องอยากทำที่ยังไม่ได้ทำอีกตั้งเยอะ
โอ้เปิดมามันละ เฮ้ยแอรับ อ้าว อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุเลต้าเมอร์คิวรี
What the
แต่งงาน กับฉันเถอะนะ
อ้าว
ฮะ
เฮ้ย
ดีฮะแบบเนี้ย พี่ครับพี่พูดบ้าอะไรนะ
แต่งงานเหรอ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไม่ใช่
ไม่เอาค่ะ
หนีเลย
ตรวจพบความร้อนและสสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์
อะไรฟะเพิ่งเคยเห็นคนเขาขอแต่งงานกันเป็นครั้งแรกเลยล่ะ
ได้เห็นคนอกหักด้วยอะ
โอ้โหดิ
สาระ
เดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อย
สรุปคือหนุ่มสาวทะเลาะกันว่างั้น ท่านสเปเชียนเนี่ยรู้สึกว่าจะว่างกันซะจริงนะ
โอ้ตื้อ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 มาเลยเพลงเปิด ตึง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  โอ้ยที่ดูกันละ อย่าดูมานานแล้วไอ้กันดั้มเนี่ยดาวพุธ 昔の記憶ยัน อันนี้เปิดฉากตอนเลย ไอ้นี่แหละอวดเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเจอตอนหน้า เฮ้ยฉากสำคัญนะ
誰かが
โฮโนสกายเกซี่ตื้อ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  ไอ้ชั่วไอ้เชื่อเดี๋ยวมันเจอกูตึง
โมบิลสูทกันดั้มแม่มดจากดาวพุธ
โอ้ยเดือดจัด
แล้วแบบนี้คุณจะยังให้ลูกชายของคุณเป็นผู้สืบทอดรับช่วงตำแหน่งในเบเนริกกรุ๊ปอยู่หรือเปล่า เจเติร์กซี
ครับ เรื่องนั้นแน่นอน
ไม่แน่หรอ
พ่ายแพ้เป็นครั้งที่สองแถมอีกฝ่ายเป็นลูกคนขุดแร่ที่ดาวพุธด้วยไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่มีผลงานเห็นทีผมจะต้องขอปรับ
ปรับ
มีอะไรแปลกเหรอคะ
ยืมสมุดพวกนักเรียนหน่อยสิ
เฮ้ยชอบอ่ะสองคนเนี้ย
คนเป็น holder น่ะ ไม่เฉพาะแต่แค่ชุดนักบิน เครื่องแบบนักเรียนก็เป็นชุดพิเศษด้วย รู้ฐานะตัวเองหน่อยเถอะ ว่าตัวเองเป็น holder ผู้ชนะ แล้วก็เป็นเจ้าบ่าวของฉันด้วย
อ้าวเจ้าบ่าวอีกแล้ว
คุณเมอร์คิวรีคะเรื่องรุ่นพี่กูเอลตกลงว่าไงเหรอทำไมปฏิเสธคำขอแต่งงานล่ะ
ไปหยิกหนมกันแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่คือว่า
ตกถังข้าวสารเลยนะ
น่าเสียดายออกนะเธอเนอะ
เออ คือแบบว่า
ยืนเกะกะอยู่ได้
เฮ้ย
หลีกไป
ขอโทษค่ะ
เฮียคนใจหมามาแล้ว
เรื่องตอนที่ดวลกันเมื่อวันก่อนเนี่ย
ฉันไม่เอาค่ะ
ก็อย่าได้คิดจริงจังไป ผู้หญิงบ้าน